มาร่วมงานวันนี้
ใหญ่เลยวันนี้มาร่วม
ครับวันนี้มางาน
มองตรงๆลูก
มาหา
ของพี่จาพนมครับก็คือ ความโลกกลมคือว่าทาง มาม่าริวหรือว่าทางน้าริวรู้จักครับ ฝั่งแฟนพี่จาหรือว่าพี่จาอยู่แล้วก็คือก็เลยมาร่วมงานบุญวันนี้ครับผมใช่
ปกติสายบุญอยู่แล้วหรือเปล่า
สายบุญครับแต่ว่ามางานใหญ่อย่างวันนี้ครั้งแรกก็คืองานพี่จาเอง
เป็นไงบ้างเห็นบรรยากาศแล้วเขา
ครับผม
โอ้ยิ่งใหญ่เลย
ทำเออ ขนลุกไหม
ขนลุกครับ
เออ
จริงๆคิดไหมว่าใหญ่ขนาดนี้
แล้วก็ได้เจอได้เจอพี่จาได้ทำท่าแบบช้างอยู่ไหนด้วยรู้สึกว่า complete แล้ววันนี้ครับได้เจอพี่จาครับ
ส่วนตัวแล้วเรามีแบบวัตถุมงคลอะไรสะสมอยู่แล้วบ้างไหม
เอ่อริวไม่ได้สะสมนะครับแต่ก็มีริวก็นับถือไหว้ปกติครับพี่ใช่
ล่าสุดพูดถึงกระแสละครเลยละกันกระแสละครเป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับดีเลย
ครับ
ประกาศนะครับลูกศิษย์พระ
ละครตอนนี้ก็คือ
ลูกศิษย์พระที่นิมนต์มานั่งปกเกจิคณาจารย์ทั้งหมดนะครับ
คนหมั่นไส้เยอะนิดนึงครับแต่ว่าเริ่มจะ เริ่มจะเป็นคนดีกับเขาแล้วก็อีกประมาณสี่ตอนนะผมมัตตลดาใกล้จะจบแล้วครับ
ให้นำฎีกาขึ้นกับระฆังที่โต๊ะลงทะเบียนอยู่ติดกับซุ้มทางเข้าด้านขวามือ
เป็นไงบ้างคะเวลาไปตลาดไปตลาดอะไรคน ทักมากขึ้นไหม
เรียกชื่อเรียกเออ
ใช่คือ
หลวงพี่เจ้าคุณวัดพระทองขึ้นฎีกาครับ
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบทำให้คน ได้รู้จักริวเพิ่มขึ้นก็ต้องขอบคุณแบบที่เขาให้ริวเล่นบทไตรฉัตรเลยแล้วก็
จัดข้าวหมูกรอบไว้ถวายลูกศิษย์ชาย ไหนก็ไหน
กระแสตอบรับก็คือคนก็จะหมั่นไส้อย่างเพื่อนริวก็คือเขาเขาเขาปลูกทุเรียนอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอย่าผ่านมาหน้าบ้านเขานะเขาจะเอาทุเรียนอ่ะ
ครับอีกสักครู่นะฮะห้านาทีครับจะเป็นการแสดงโขนครับ
ปาใส่เหมือนเมื่อก่อนเขาพูดอะไรเงี้ยฮะ
ถ้าท่านชมโขนตอนนี้แล้วท่านจะรู้ที่มา
ใช่ก็จะมีคนหมั่นไส้นิดนึงแต่ก็ดีครับ
แต่ก็ปลื้มใช่ไหมว่ากระแส
แต่
ของ
เรา
คนใช้คนก็ปลื้มคือแบบอย่างมีคนนึงเขาบอกว่าเขาดูผลงานพี่ริวทุกตอนเลยนะคะอะไรเงี้ยเป็นตลาดาพี่ใจมากบอกเปล่าผมชื่อใจฉัตรอย่างเงี้ยครับใช่
องค์มหาพรหมครับ
แสดงว่าคนจำผิดเยอะ
ครับผมจำได้ครับ
อ่าล่าสุดคนจับคู่จิ้นกับอแมนด้า
หลวงพี่เต๋านะครับเกจิใหญ่จากลพบุรีครับ
อ๋อกับพี่อแมนด้าครับ
หลวงเต๋า
เป็นไงบ้างคนมาจับจิ้นกัน
ก็ต้องถือว่า ใน part ละครก็ประสบความสำเร็จนะที่คนก็แบบว่าชอบเคมีคู่ของเราแต่ก็
ยังใช้เสียงได้ไม่เต็มที่นะครับเนื่องจากมีการสัมภาษณ์ปูจา
เป็นพี่น้องครับพี่แมนด้าพี่เขาน่ารักมาก
คณะกรรมการอยู่
ครับผม
จริงๆเป็นไงคะร่วมงานกันครั้งนี้
อะไรนะฮะ
ร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างกับพี่อแมนด้า
ร่วมงานกัน
เอาจริงๆตอนตอนตอนเจอตอนแรกก็คือตื่นเต้นเพราะพี่เขาแบบสวยมงลงมากอะไรเงี้ยแล้วแล้วแต่ว่าพอเจอเจอได้เวิร์กช็อปได้เข้าด้วยกันแล้วรู้สึกว่าเคมีตัวละครนะดี
วันนี้นอกจากจะ
แล้วยิ่งพอถ่ายทุกอย่างก็
นิมนต์พระสงฆ์ซึ่งเป็นเกจิคณาจารย์ผู้ทรงศีลทรง
ก็ราบรื่นฮะ ครับผม
อย่างบุคลิกของพี่เขาเป็นไงบ้างครับ
ธรรมแล้ว วันนี้ยัง
อย่างแบบนี้เป็นเป็นสไตล์เราไหมเป็น
เชิญ
พี่เขาน่ารักครับน่ารักน่ารักน่ารักเป็น
ฆราวาส ผมขออนุญาตใช้ศัพท์ว่าจอมขมังเวทเลย
หลายคนเชียร์มันมีความแบบ ลุ้นขึ้นไหม
ศัพท์
อะไรนะฮะ
หลายคน
นี้
เชียร์
เชียร์แบบ
เป็น
แฟนๆเชียร์
เป็นแฟนเชียร์
อ๋อ
คำเรียกฆราวาสที่
ต้องต้องขอบคุณก็ต้อง ทำงานครับทำงานทำงานนี่แต่แบบ
ทรงวิชาพุทธาคมนะ
ตอนนี้อย่างอย่างคนในคนใน เรียกว่าอะไรนะคนในทวิตหรือว่าคนในโซเชียลจะคุยว่าสรุปแล้วตัวละครไตรฉัตรเนี่ยจะคู่กับใครกันแน่
บางทีเราก็เรียกว่า
อ่า
อะไรเงี้ย
ปรมาจารย์ทาง
ก็
แล้วจริงๆคู่กับ
ไสยศาสตร์
ไปอีกตอนสุดท้ายผมก็
ใครอะ
ผมว่าศัพท์
ยังพูดไม่ได้พี่
อ่าอ่าอ่า
นี่ก็
มัน
ไม่รู้เรื่อง
อยากพูดเหมือนกันนะพูดไม่ได้พูดไม่ได้
ก็ไม่บรรลุเท่าไหร่ เป็นปรมาจารย์ทางไสยศาสตร์ก็คือฆราวาส
แต่ตอนหลังก็คือกลับตัวเป็นคนดีแน่นอน
กลับตัวเป็นคนดีแน่นอนเริ่มเป็นคนดีแล้วครับ
ผู้ทรงวิชา
อ่ะงั้นฝากละครหน่อยใกล้จะจบแล้ว
มหาเวทหรือว่า
ครับก็ฝากนะครับผมมัตตลดาครับก็สี่ตอนสุดท้ายก็
ถ้ามี
มารอดูว่าบทสรุปของตัวละครแต่ละตัวเป็นยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
อำนาจจิตแรงๆก็ถึง จอมมหาเวท
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
โอเคจ้าขอบคุณครับอาริว